GG Live ประกาศด่วนเบลขอบสนามพ้นสภาพแบรนด์แอมบาสเดอร์ในทางเพจของ GG Live ได้โพสต์ข้อความวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า โดยระบุว่าประกาศด่วนจากทาง GG Live ความผิดในลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก มีหลายครั้งเกิดขึ้นและทางเราก็ได้มีการตักเตือนและให้โอกาสในการระมัดระวังประเด็นอ่อนไหวแบบนี้หลายครั้งแล้ว โดยโพสต์หนังสือชี้แจงว่าเรียนสาวก GG Live ที่เคารพเรื่องการพ้นจากตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์นายเบลขอบสนามแอปพลิเคชัน GG Live ในนามบริษัทขออนุญาตแจ้งต่อสาวก GG Live ที่เคารพว่านายเบลขอบสนามและขอบสนามได้พ้นจากตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์และ Official Partner ของ GG Live ณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากนายเบลขอบสนามได้ประพฤติผิดไปจากสัญญาที่ตกลงกันไว้กับทาง GG Live จึงใคร่ขอเรียนให้สาวก GG Live ที่เคารพทุกท่านให้ทราบว่าหากนายเบลขอบสนามได้มีการแอบอ้าง หรือหาผลประโยชน์โดยใช้ชื่อของ GG Live และทาง GG Live ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำดังกล่าวสำหรับแอปพลิเคชัน GG Live ยังคงดำเนินการต่อทางบริษัทขอขอบคุณสาวกทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจและสนับสนุนมาโดยตลอดจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบคณะกรรมการผู้บริหารแอปพลิเคชัน GG Live ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ